เข้า
จักงวดละเจ้
แสดง
งวด งวดอันนี้นะงวดที่เก้า
ป๊าดพี่น้อง
งวดที่แตกเนี่ยค่ะ งวดที่เก้าแล้ว หลุดหนึ่งงวด
เขาถืกหลายบ่
ถือจักแสน
เอื้อยเราถือเก้าแสน
เจ้าของได้บ่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีดังแทั้มุกดาหารนั่น
สวัสดีคร บ
ค่ะ
เก็บทรงไม่อยู่
ดังเนี่ย
เสียงดังๆเด้อ
เดี๋ยวส่งให้อยู่
งวดที่แล้วแตกจักโตเจ้
ห้องเลยห้องเลย
งวดที่แล้วแตกสามตัว
ป๊า
ค่ะ
ด สามตัว
แตกสามตัวแตกตัว
แตกสามตัว
แม่นค่ะ
ใดจ้ะ
ให้ไปนั่นแปดโอ้ยห้าแปดสอง
ห้าแปดสอง
แม่นค่ะ
มันออก
ออกแปดสองแปดห้าสอง
มันกลับกันแต่ว่าเขาสาม
เข้าตัวโต๊ด
กลับกัน
แม่นจ้ะ เข้า
แสดง
จักงวดละเจ้
งวด งวดอันนี้นะงวดที่เก้า งวดที่แตกเนี่ยค่ะ งวดที่เก้าแล้ว หลุดหนึ่งงวด
เขาถืกหลายบ่
ถือจักแสน
เอื้อยเราถือเก้าแสน
เจ้าของได้บ่
เจ้าของบ่ได้
คือบ่ซื้อ
ได้พ่อได้อยู่ได้กินนะสิไหมคะบ่ได้ได้ห้ลาย
โอ บ่ได้ซื้อนำเพิ่นหลาย
จ้า
คันซื้อหลายบ่ออก
แต่ซื้อหลายบ่ออก <laughs> ย่านคัดดวงเพิ่นแหม
เออ
ค่ะ
รอบแรกนี่คือปล่อยมาก่อนสองตัว
งวด แม่นจ้ะ
อืม
เพิ่นให้มาก่อนสองสองตัวสามคู่ แล้วก็เลขวิ่ง เพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นก็เข้าสู่งวดอยู่คันผู้ใดมักวิ่งเนาะค่ะ ส่วนมากเพิ่นจะให้เข้าน่ะเลขสองตัวแต่ว่า งวดนี้คือเด็ดกว่าหมู่เลยงวดที่วันที่หนึ่งที่ผ่านมา
อืม
เข้าสามตัว เป็นเลขลับพี่สาวส่งมาจากมุกดาหารเนาะค่ะ นี่คืองวด งวดนี้เพิ่นน่ะให้มาสองตัวก่อน เพิ่นย้านมันอั้นเพิ่นว่าอย่าปากแรงเพิ่นว่า อันนี้ก็งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วมื้อนี้คือ
ใส่มันพวก
เพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่มื้อวานนี้อดบ่ไหวอยากบอกเนาะค่ะ ที่แรกนัดวันที่สิบสี่
จ้ะ
จ้ะนัดวันที่สิบสี่สิงหา
ได้ก่อนบ่เนี่ย
บัดนี้ แม่นค่ะได้ก่อนก็เลยปล่อยวันที่เก้า
มันเป็นจั่งใดมัน คันปาก
คันปากคันแข้วอยากบอก
<laughs> อยากบอกยัง
เก็บไว้บ่ได้อยากบอกแรงอยากบอกแต่มื้อวานพู้นเดะความจริงนะ
มันได้แล้วเนาะ เออ
อืม
จ้ะ
ก็ยังไม่มีใครรู้เลยนะครับ
ยังไม่มีใครรู้
ครับ ก็เก็บไว้จนนอนไม่หลับ
เก็บไว้ ค่ะ นอนบ่หลับ
นำมาฮอดวัดแม่ชีเลยบ่ค่ะมื้อนี้
แม่นจ้ะ
อื
มาเฮ็ดบุญกับพี่เบิกทรัพย์เนาะค่ะ
ม
มาวัดแม่ชี
ถวายชุดแม่ชี
ค่ะ
อ่า
ถวายชุดถวายน้ำแล้วก็หลายอย่างอยู่
อืมฝันดีบ่งวดนี้
ค่ะ ทีมงานพามา งวดนี้ก็ ถามว่าฝันบ่ มันบ่ค่อยได้ฝันแหมค่ะ เพราะว่า
อืม
ปวด อั่น แก้ม ปวดแก้มข้างนี้มันบวมแหม
อืม
คันปวดนี่จั่งใดเลขก็สิเข้าอยู่เด้องวดนี้
แม่นบ่
แม่นค่ะ ปวดมาหลายงวดแล้วเดะ เข้าซุงวดแหม
อืม
แม่นปวดแข้วอยากบอกเลขบ่หั้น
งวดที่ จั่งว่า อั่น สงสัยสิเป็นทุกขลาภบ่ซั้นเดะ
อืม
จ้า
แตกสามเลยเนาะว่าหั้นเนาะ
แตกสาม
แต่กี้แตกสอง
ค่ะ
โอ้ สะออนเนาะ เชื่อแล้วก็รวยแหล้วเนาะว่าหั้น
แม่น จ้า ตั้งแต่ อั่น ตำบักหุ่งนั่นก็แตกสองมื้อติดแล้วเดะ
เนาะ เป็นดวงขึ้นว่าซั้นเถาะ
แม่นค่ะ หรือเป็นนำเปิดดวงก็บ่จัก แต่ว่าเทิงเจ็บแข้วพร้อมนั่นนะ
เออเอฟซีอยากเปิดดวงนำอยู่ค่ะ
เจ็บบ่หนิ
เฮ็ดจั่งใดน้อว่าซั้น
ค่ะ ก็จั่งโทรมาหาหนูก็ได้เนาะค่ะ
จ้า
เดี๋ยวสิบอกให้ฟัง
บอกเบอร์โทรแหน่ เบอร์ใด
ศูนย์แปดสามเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดหกสองศูนย์ค่ะ
อ่า เอา เอาอีกรอบเบอร์โทร
ศูนย์แปดสามเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดหกสองศูนย์
อืม
ค่ะ ว่าเพิ่นให้ไปกินตำบักหุ่งก่อน ไปเอาทุนไว้ก่อนเพิ่นว่า
เออ ได้จักงวด
งวดมันติด มันติดกันสองงวดเลย
อื
ค่ะ
ม สำหรับตำลาวก็แม่นคือกัน
จันทร์พุธบ่
จันทร์ พุธ ศุกร์บ่
จันทร์พุธศุกร์มันเข้าพุธศุกร์
โอ้ มันเข้าวันพุธกับวันศุกร์
ค่ะ แม่นจ้ะ บัดนี้ มื้อคืน มื้อคืนนี้เพิ่นก็บอกมาอยู่ เอื้อยบอกมาอยู่ว่า ปล่อยไปโลด ปล่อยสามตัวไปเลย ค่ะ
คือไม่ต้องรอวันที่สิบสี่แล้ว
ไม่ต้องรอค่ะ
ปล่อยก่อนเลยได้มาก่อนปล่อยก่อนเนาะ
แม่นผู้มีดวงเพิ่นสิได้จ้ะ
ครับ
ผู้มีดวงผู้เพิ่นได้เบิ่งในคลิปได้ติดตามเรานี่ เพิ่นสิถูกเอง คันผู้ใดบ่ตามก็บ่ถูกจั่งซี้น่ะจ้ะ
ครับตอนแรกว่าจะปล่อยวันที่สิบสี่
แม่นค่ะ
ปล่อยก่อนนัดเลยเก็บทรงไม่อยู่
ค่ะ เก็บทรงไม่อยู่
<laughs>
ปล่อยปล่อย
<laughs> อยากบอกว่าคันแข้วว่าเจ๊
เออ มันคันมาปากเนี่ย
อืม มันคันยิบๆๆ
<laughs>
ค่ะ อยากบอก บอกไปโลด
ลับมุกดาหาร
เพราะว่า อั่น ซุงวดหนูก็ เพิ่นให้มาเป็นชุดเต็ม แล้วก็บ่มีโค้งสุดท้ายหั้นนะ
จั่งใดจั่งไปรู้จักเพิ่นเกาะความเป็นมา
ความเป็นไปเป็นมานี่ เลาเป็นลูกพี่ลูกน้องอะแหมค่ะ แต่กี้หนูก็มีน้าอยู่หั้นเนาะ
อืม
เพิ่นเป็นญาติกันกับน้าหนู เพราะว่าน้าหนูนั้นเสียแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นเบาหวาน เพิ่นก็เลยเสีย ก็เลยไปรู้จักกับเพิ่นอยู่หั้นล่ะ ก็เลยติดต่อกันอยู่บ่เซา บัดนี้เอื้อยเลาก็ไปถืออาจารย์อาจารย์หนึ่ง บัดทีนี้เลาก็ได้เลขมาเลาก็ให้แต่นงผู้เดียวหั้นนะ เว้าง่ายง่ายซะ เที่ยวส่งมาให้อยู่ ก็เลยเห็นว่า
อืม
เอ๊ คือเข้าดีแท้ ลับมุกดาหารนี่ เลขทางอาจารย์เอื้อยนี่เข้าดีเนาะ ก็เลย ที่แรกก็เบิ่งก่อนล่ะ แล้วค่อยเพิ่ง เพิ่งมาออกช่องประมาณสองสามงวดนี่ล่ะค่ะ
เข้าทุกงวด
แม่นค่ะ
อืม
อาจจะเป็นเข้าตัวรองแหน่ แล้วก็บ่ได้สิว่าเป็นตัวเน้นไปตลอดจั่งซี้แหมค่ะ มีตัวรองแหน่
อืม
ตัวเน้นแหน่จั่งซี้ค่ะมักเข้า
อืม
มักเข้านี่เข้าเลขวิ่งนี่เข้าซุงวด แล้วก็เข้าสองตัว
อืม
งวดนี้จังกว่าหมู่ งวดนั้นเพิ่นถูกสองตัวนี่เพิ่นได้สองแสนกว่า บัดนี้งวดนี้สามตัวนี่เพิ่นได้เก้าแสน
โอ้ได้คักเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
สะออนเพิ่นเนาะเพิ่นถือหลายงวดแล้วแม่นบ่
ค่ะ ก็เลยโอ๊ย
อ๋อ
เห็นแนวทางอยากเอามาบอก เอฟ ซี เดะ อยากให้ เอฟ ซี ได้นำ
อืม
ค่ะ
ตัวตัวใดนอที่เพิ่นถือ
เจ้าของ
อืม
ตัวที่เพิ่นถูกห้าสอง งวดนั้นตัวใดรึจำบ่ได้ มันหลายงวดแล้วเนาะ
แต่ล่าสุดนี่คือแปดสองห้า
ค่ะ ล่าสุดนี่แปดสองห้า
มาถือสามตัวโต๊ด
สามตัวโต๊ด
ก็เลยได้หลาย
สามตัวโต๊ด จ้า
กลับไปกลับมาเลขต้องกลับไปกลับมา
เพิ่นกลับไปกลับมา มันสิเป็นตัวตรงแม่นบ่
จ้า
กลับ จ้า นั่นล่ะ
เจ๊นงมั่นใจบ่งวดนี้คิดว่าบ่
คิดว่ามั่นใจ
สิถูกบ่งวดนี้
ถูกค่ะ <laughs>
<laughs>
ถูกอยู่งวดนี้
เอาเอาให้ถูกให้ดังเด้องวดนี้แตกสามตัวคือเก่าแน่
จ้า บ่ถูกจั่งใดเนาะ ก็เบิ่งมาเรื่อยเรื่อยถูกตลอดแหม
เออ
อืม
คันคนบ่ถูกได้เฮ็ดจั่งใด
<laughs> คนบ่ถูก คันอยากถูกก็เบิ่ง
เฮ็ดดวง
เปิดดวง เสริมดวงค่ะ
เออ โอ
ก็อยู่ มันเป็นค้วามเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำ ก็ผู้ใดเชื่อก็จั่งเปิด คันบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังเบิ่งไปก็ได้จั่งซี้น่ะค่ะ
อืม
อยากเห็นแล้วอ่ะเจนง
ฟังมาโดนแล้วอยากเห็นในบาดนี้
อืม
อยากเห็นแล้วแม่นบ่
โตใดน้ออยากเห็นแล้ว
เออโชว์เลยได้ไหม
โชว์ได้
อยากเห็นแล้วพี่
เออ
ค่ะเปิดเผยไม่กัก
น้อง
ไม่กักเนาะวันนี้เนาะ
จ้า บ่กักบ่กัก อยากให้ได้นำกัน
อันนี้สุดสองตัวกับสามตัวร่วมกันได้เตะ
อืม อันนี้
แม่นค่ะ
อันนี้รับมุกดาหารพี่
โอ
ให้
น้อ้ง
มาแล้ว
รวมกันเลยค่ะ
ลับมุกดาหารนะครับผม
มาแล้ว
จ้า
สไลด์โค้งได้บาดนี้
เอาเทื่อเทื่อเทื่อละอัน อันเนาะอันผู้ใดก่อน
อืม
เรียกว่าจะปล่อยวันที่สิบสี่
เป็นจังได
แต่ว่า
ไม่ต้อง
เจ้
อดใจ
รอแล้ว
ขั้นแขวติ
ไม่ได้
คันแข้วอยากปล่อยปวด
กันปวดเกี่ยวให้ปะครับ
ปวดแข้วหลายยังว่าจนคางบวมเนี่ย
ปวดแขวหลาย ปวดปวดแขวอยากปล่อยติเจ้
ปวดแข้วอยากปล่อยหลาย
บ่ไหวแล้วติเอาสไลด์ไปหาเพิ่นนำ
จ้าบ่ไหวแล้ว
คันปล่อยแล้วก็
บาดนี้
ค่ะ
สิเซาปวดแล้วครับมื้อแลงบัดนี้
จ้า
อืมห้าเจ็ดหก
ปล่อยก่อนนัด
คัน
บ่
เลยเนาะ
ปวดจั่งซี้จั่งใดก็สิเข้าอยู่เด้อ
ห้าเจ็ด
ตัด
ห้าเจ็ดหก
หกกับห้าเจ็ดเก้า
ตัวเน้นเพิ่นในช่องสี่เหลี่ยมนะคะไปตัดเอาสองตัว
รับมุกดาหารด้วยค่ะรับมุกดาหาร
ผู้ใดอยากได้สามตัวก็จัดสามตัว
ห้าเจ็ดหกห้าเจ็ดเก้า
ค่ะ
เก้าห้าหกห้าเก้าหกวิ่งเจ็ดกับเก้านะคะ
ใช้น้ำผิด
ชุดเต็มแล้วบ่ครับเนี่ย
นั่งญี่ปุ่นแล้วคุณแม่ ชุดเต็มแล้วค่ะ
ทั้งสามตัวสองตัว
จ้า เพิ่นเน้นในนี่เด้อ แต่ว่าไปตัดเอาคันอยากได้สองตัว
ครับรับมุกดา
เดี๋ยวสิว่าไม่ได้ตัดนี่เด้ <laughs> ค่ะ
มีแค่นี้หน่อยแล้วสุดๆแล้วค่ะ
มีแค่นี้นะคะ
ตัวเน้นตัววงกลมบ่ครับตัวสี่เหลี่ยมบ่ครับ
แม่นค่ะ เน้นให้เท่านี้ล่ะ ตัวอื่นก็เป็นตัวรองไป
นี่ก็เป็นเลขลับมุกดาหารเด้อค่ะ แคปไว้จดไว้เด้อค่ะพี่น้อง งวดนี้งวดที่สิบนะคะ ถ้าเข้าถูกมาแล้วเก้างวดนะคะ สามตัวพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งเอาไปตัดสองตัวเอาเด้อค่ะ แคปไว้จดไว้เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด้อ แนวทางเลขลับมุกดาหาร ตกโศกมันมาเฮงๆปังๆนำกันเด้อค่ะ งวดนี้ จันจิราเอามาเป็นแนวทางให้เนาะค่ะเนาะ
รัตไตรคมนะคะ จดทะเบียนรัตนตรัยอยู่ลงทะเบียนคือแม่ชีคนนี้องค์